ครับก็อยู่กับอาจารย์อ๊อดนะครับที่โรงงานผลิตยาสีฟัน Dr.Ozz Morning Kiss นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่นะฮะกำลัง เร่งการผลิตอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่ายอดการสั่งซื้อเข้ามานี่ค่อนข้างสูงนะครับ Dr.Ozz Morning Kiss นะครับมีเลขจดแจ้งอย.ชัดเจนนะครับใส่ฟลูออไรด์ zinc lactate นะครับในการบำรุงรักษาฟันตามเกณฑ์ที่อย.กำหนด รวมถึงสารสกัดจากสมุนไพรกว่า 21 ชนิด เดี๋ยววันนี้อาจารย์อ๊อดจะพาเข้าไปชมนะฮะ สวยงามนะครับสารสกัดสมุนไพรกว่า 21 ชนิดนะครับ ตัวที่เด่นๆเลยก็จะเป็น clove oil ก็คือน้ำมันกานพลูนะครับ ซึ่งตรงนี้ในเรื่องของการเสียวฟันนะครับ การ รู้สึก ไม่เย็นหรืออะไรเงี้ยนะครับ ตัว clove oil เนี่ยจะช่วยได้ ซึ่งจะผสมผสานกับสารสกัดของเปปเปอร์มินต์นะถ้าเราดูในสายการผลิตที่กำลังทำอยู่ด้านนี้นะครับก็เป็นการบรรจุเนื้อยาสีฟันเข้าสู่หลอดยาสีฟันนะครับ ก็ใช้เครื่องอัตโนมัตินะครับนอกจาก clove oil แล้วก็จะมีสารสกัดจากตัวหัวผักกาด นะครับ หัวผักกาดซึ่งจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการเป็นยาชาอ่อนๆนะครับที่ใส่เข้าไปมี Centella asiatica ก็คือตัวใบบัวบกนะซึ่งตัวนี้ต้าน การอักเสบได้ดีมากนะครับ ก็พอๆกับ จากขิงข่าแล้วก็ตัวข่อย ที่อยู่ในนั้นด้วยรวมถึงวิตามินซีที่เรา เข้าไปนะครับนอกจากนี้ก็จะมีสีเขียว ถ้าเราดูเนี่ยเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีเขียว อมม่วงนะฮะซึ่งมีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกอัญชันนะครับเพราะฉะนั้นที่จะ เล่ามาเนี่ยนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะนี่คือห้องผลิต ของยาสีฟัน ที่กำลังมาแรงในยุคนี้เลยนะครับ Dr.Ozz Morning Kiss นะครับฝากไว้ในใจของผู้บริโภคทุกคนนะครับ